สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียง ทิพย์ทิวาโนเวล ซึ่งวันนี้จะนำเสนอนิยายเรื่องฤดีคีริน นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายลำดับที่หนึ่งของนวนิยายชุดเพียงรัก ซึ่งนวนิยายชุดนี้มีสามเรื่อง คือเรื่องฤดีคีริน ดวงใจปรัชญา และเจ้าสาวชลธร ทั้งหมดในซีรีส์ชุดนี้เขียนโดยทิพย์ทิวา ซึ่งตอนนี้ขอเชิญนักฟังทุกท่านไปรับฟังนิยายเสียงเรื่องฤดีคีรินกันได้เลยค่ะ นวนิยายชุดเพียงรัก เรื่องฤดีคีริน เพียงรักนี้มีเรา ประพันธ์โดยทิพย์ทิวา บทที่สาม ห่างกันสักพัก คีรินขับรถผ่านเส้นทางคดโค้งอย่างระมัดระวัง เส้นทางที่นำเขากลับมาสู่บ้านที่จากมาหลายปี เขาออกจากที่นี่เพื่อไปแสวงหาความก้าวหน้าในเมืองใหญ่ ดวงตาของเขาแดงเรื่อขึ้นเล็กน้อย เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ในชีวิตที่ผันแปรอย่างกระทันหัน นิรา คุณเอาเงินของเราไปไว้ที่ไหนหมด เขาจำได้ว่ามือและเท้าของเขาชาวูบไปหมด หลังจากเอาสมุดบัญชีไปอัปเดตยอดเงิน และเห็นยอดเงินที่เหลือเพียงไม่กี่ร้อยบาทติดไว้ในบัญชี นี่ก็เอาไปลงทุนไงคะคี ลงทุน ลงทุนอะไร นี่มันเงินที่ผมเตรียมไว้จัดงานแต่งงานของเรา คุณเอาไปใช้ได้ยังไง โดยที่ไม่บอกผมเลยสักคำ ก็เทรดคริปโตไงคะ คุณก็เทรดไม่ใช่เหรอคะ เทรดคริปโต ใช่ ผมก็เทรด แต่ไม่ได้เอาเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้นไปเทรด งั้นคุณก็ถอนออกมา ได้เท่าไหร่ก็ช่าง ดีกว่าให้ราคาตกไปมากกว่านี้ เขารู้ว่าตอนนี้ตลาดการลงทุนคริปโตเคอเรนซีอยู่ในช่วงที่ไม่น่าลงทุนนัก มันก็ถอนไม่ได้อยู่นี่ไงคะ ฉันเอาไปฝากเขาเทรด ตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลย แอปพลิเคชันก็กดถอนออกไม่ได้ คุณเอาไปฝากเขาเทรด บ้าไปแล้ว ใครเขาทำกัน ทำไมคุณไม่ศึกษาให้ดีก่อน เงินตั้งห้าล้าน ไหนเรายังต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถ จะเอาเงินที่ไหน แถมผมยังออกจากงาน เพราะคุณว่างานสถาปนิกทำให้ผมไม่มีเวลาให้คุณ ให้ออกมาช่วยคุณที่บริษัท จะสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน คีรินเอ่ยอย่างหัวเสีย เขาลงทุนเปิดบริษัทผลิตโฆษณาให้กับเธอมาได้ราวสองปีแล้ว และเมื่อไม่นานมานี้ เธอเริ่มทำละครสั้นด้วย นิราเรียนจบนิเทศศาสตร์ และทำงานในวงการละครและภาพยนตร์ เป็นครอบครัวรายได้ปานกลาง แต่เธอมีความฝันที่จะทำงานในวงการบันเทิง จึงไปเป็นตัวประกอบระหว่างเรียนไปด้วย เธอหวังว่าจะได้รับบทนางเอกบ้าง แต่ก็ไม่เคยได้รับ เป็นได้แค่เพื่อนนางเอก หรือตัวรองอันดับหลังๆ พอทำนานเข้า ก็มีนักแสดงใหม่มาแข่งมากขึ้น เธอจึงอยากผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละครแทน เธออยากทำกิจการเป็นของตัวเอง เขาเห็นว่าเธอมีประสบการณ์ด้านนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว จึงยอมลงทุนให้ ทว่าไม่กี่เดือนมานี้ เขาเริ่มมีปัญหาบางอย่างในที่ทำงานที่ทำมาร่วมสิบปี เนื่องจากเปลี่ยนผู้บริหารชุดใหม่ มีการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งงานทั้งองค์กร โดยนำคนใหม่มาแทนที่ตำแหน่งเดิมของเขา มีการบีบคนเก่าให้ลาออก ด้วยวิธีการต่างๆ ทุกคนในองค์กรเริ่มระส่ำระสาย เขาเองก็คิดที่จะหางานใหม่ ในตำแหน่งและเงินเดือนที่ดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็นขณะเดียวกับที่นิราบอกว่า งานในบริษัทที่เขาออกทุนให้ เธอทำคนเดียวไม่ไหว และขาดนักแสดง จึงขอให้เขาลาออกจากงาน มาช่วยงานของเธอ โดยการเป็นนักแสดงละครสั้น ที่ถ่ายทำเป็นรายตอนลงช่อง YouTube รวมทั้งทำหน้าที่อื่นๆด้วย ด้วยเขามีบุคลิกหน้าตาดี สามารถจะช่วยเธอทำงานตรงนี้ได้ ตอนนั้นธุรกิจกำลังไปได้ดี ช่องมีคนติดตามเป็นจำนวนมาก อาจจะได้ค่าตอบแทนมากกว่างานประจำอีก เมื่อโดนเซ้าซี้บ่อยเข้า และงานที่ทำอยู่มีปัญหาหนักขึ้น เขาจึงตัดสินใจลาออก ตั้งใจว่าออกมาช่วยงานเธอสักพัก จนกว่าจะได้งานใหม่ที่ตัวเองถนัดมากกว่า แม้จะไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการแสดงมาก่อน แต่เขาก็เรียนรู้และทำงานร่วมกับเธอได้ดี ด้วยเห็นว่าวางแผนแต่งงานกันมานานแล้ว และเธอก็ตั้งใจทำงานดี จนบริษัทเริ่มมีรายได้ เขาจึงยกบัญชีเงินฝากให้เธอเป็นคนเก็บรักษา พร้อมด้วยบัตร เอ ที เอ็ม เผื่อเธอมีเหตุจำเป็นต้องใช้ เพราะตอนนี้เขาก็ใช้ชีวิตร่วมกับเธอ เหมือนสามีภรรยากันอยู่แล้ว เพียงแค่ยังไม่ได้แต่งงานกันเท่านั้น เขาคิดว่าเธอเป็นคนอยากแต่งงาน คงไม่เอาเงินเหล่านี้ไปใช้จ่ายเหลวไหล แต่เธอกลับทำให้เงินที่เขาเก็บมาตลอดชีวิต เหลือเพียงไม่กี่ร้อยบาท คีริน คุณอย่ามาโทษฉันนะ ที่ฉันทำก็เพราะอยากให้เราตั้งตัวได้สักที คนในวงการเดียวกับเรา เขามีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรูๆกันทั้งนั้น ฉันเห็นเขาเทรดแล้วก็ได้เงิน ฉันก็อยากลองบ้าง และมันก็ได้เงินจริงๆ แป๊บเดียวก็ได้กำไรมาตั้งห้าแสน ก็เลยลงเพิ่มไปจนหมด ใครจะคิดล่ะ ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ที่ฉันต้องฝากเขาเทรด ก็เพราะในวงการเขาก็เทรดกันทั้งนั้น ฉันก็อยากมี connection ดีๆ กับผู้จัดละคร กับนักแสดงดังๆ เพราะฉันก็อยากเป็นผู้จัดละครช่องใหญ่ๆบ้าง ไม่ใช่ทำแต่ละครสั้นลง YouTube ให้คนมองว่าบริษัทของเราผลิตแต่งานตลาดล่าง ก็ผมบอกคุณแล้วว่าเราพัฒนาที่งานเราก่อน ทำงานเราให้ดี ให้คนดูชอบ หานักเขียนบทดีๆ ตากล้องมืออาชีพ ยกระดับงานของเราให้ดีกว่าเดิม เราก็จะเติบโตได้เองโดยไม่ต้องพึ่งใคร ทำไมต้องรีบร้อนจะดังเร็ว รวยเร็ว ทุกอย่างมันต้องก้าวไปทีละขั้น บริษัทก็เหมือนกับการสร้างบ้าน ที่ฐานต้องแข็งแรงถึงจะเติบโตได้มั่นคง แล้วต่อไปเราจะทำยังไง ไหนต้องจ่ายค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ ไหนจะค่าตัวนักแสดงที่ยังค้างอยู่ และอีกกี่ปาฐะ ทำแบบนี้หลอกลวงชัดๆ มันเป็นใคร ผมจะไปแจ้งความ เขาเอ่ยอย่างโกรธเกรี้ยว แจ้งความ คุณจะบ้าหรือเปล่าคะ ให้ฉันไปแจ้งความคุณก๊อฟเหรอ เขาก็เสียหายเยอะเหมือนกัน แถมฉันยังดีลงานโฆษณาชิ้นใหม่กับเขาอยู่ ถ้าฉันแจ้งความงานฉันก็หายจ้อยไปด้วยสิคะ ถ้าได้งานนี้ฉันก็จะได้งานต่อจากเขาอีกยาวๆ ยอมๆไปเถอะ เงินแค่ห้าล้านเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายที่ค้างไว้ ฉันจัดการได้คุณไม่ต้องห่วงหรอก ฉันพอมีเงินในบัญชีบริษัทเหลืออยู่บ้าง โอเค งั้นเราเริ่มต้นใหม่ก็แล้วกันนะ พ่อบอกว่าให้เรากลับไปจัดงานแต่งงานกันได้แล้ว ตอนนี้เงินหมดแล้ว เราก็จัดแบบเล็กๆไปก่อนดีไหม ผมรู้ว่าตอนนี้เงินในบริษัทเหลือไม่มาก เรากลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนไหม ผมจะรับงานฟรีแลนซ์สร้างเนื้อสร้างตัวกันใหม่ จัดแบบเล็กๆงั้นเหรอคะ ไม่ค่ะ ถ้าไม่ได้สินสอดห้าล้าน และจัดงานแต่งงานในโรงแรมใหญ่ๆ นี่ก็ไม่แต่งหรอกนะคะ อายเพื่อนเปล่าๆ แล้วเรื่องที่กลับไปอยู่ที่บ้านคุณน่ะ นี่ไม่ไปหรอกนะคะ มีแต่ป่าจะทำอะไรได้ กลับไปให้ดูเหมือนชีวิตตกอับ นี่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน บอกตรงๆ นี่อายเพื่อนที่ต้องไปใช้ชีวิตตกต่ำแบบนั้น อายเพื่อน คำก็อายเพื่อน สองคำก็อายเพื่อน คุณเอาเงินผมไปฝากเข้าเทรดคริปโต จนผมหมดเนื้อหมดตัวขนาดนี้แล้ว ยังจะให้ผมต้องหาเงินห้าล้านไปเป็นสินสอดอีกเหรอ ผมจะหาจากไหนได้ทัน ตอนที่ผมพอมีเงิน คุณก็ไม่รักษาไว้ ก็ทำงานสิคะ อีกสักสองสามปี ถ้าเร่งมือก็คงหาได้หรอก คุณพูดง่ายจังเลยนะนี่ ห้าล้านนั่นน่ะ ผมเก็บมาตั้งแต่เรียนจบปริญญาตรี บวกกับเงินมรดกที่คุณปู่คุณย่าให้มา ยังใช้เวลาตั้งแปดปี ก็เพราะคุณเป็นแบบนี้ไงคะ ไม่กล้าได้กล้าเสีย คอยแต่จะเก็บเล็กผสมน้อย ทำอะไรกว่าจะได้งอกเงย ก็ใช้เป็นเวลาหลายปีแบบนี้ ฉันคิดดูอีกที ถ้าแต่งงานกับคุณไป ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะรวย ฉันว่าบางทีเราแยกกันอยู่สักพักก็แล้วกันค่ะ ถ้าคุณหาเงินห้าล้านได้เมื่อไหร่ค่อยมาขอฉันแต่งงาน แยกกันสักพักนั้นเหรอ คุณมาขอแยกกันสักพัก ตอนที่ผมหมดตัวเนี่ยนะ ช่วงนี้คุณดูไม่แคร์ผมเลย หรือข่าวที่ในกองเขาซุบซิบกันว่าคุณกับผู้กำกับละครค่ายใหญ่ไปกินข้าวด้วยกันบ่อยๆเป็นเรื่องจริง คุณอย่ามากล่าวหาฉันแบบนั้นนะ แต่ถ้าคุณจะเชื่อคนพวกนั้นก็เรื่องของคุณ ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรอีก ในเมื่อคุณไม่ไว้ใจ เราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ ที่ฉันต้องการก็คือ เราควรจะห่างกันไปสักพัก อยู่ใกล้กันก็มีแต่เรื่องทะเลาะกันเปล่าๆ น่าเบื่อ มัวแต่หาเรื่องกันทะเลาะแบบนี้ ฉันจะเอาเวลาที่ไหนไปคิดเรื่องงาน ว่าแล้วเธอก็เดินปึงปังออกไป แล้วขับรถคันใหม่ออกไปจากบ้าน ปล่อยให้เขาอยู่กับสมุดบัญชีธนาคารที่ว่างเปล่า เธอหายออกไปจากบ้านถึงสองวัน เขาโทรตามก็ปิดเครื่องหนี เป็นเวลาเดียวกับที่เมื่อสี่วันก่อน บิดาโทรตามให้เขามาจัดการเรื่องที่ดินมรดก ราวหกสิบไร่ ที่ปู่กับย่าของเขาทิ้งไว้ให้ คีริน ปีที่ผ่านมาพี่ชายแกขายทุเรียนได้ตั้งสามสิบกว่าล้าน ที่ดินแกตั้งหกสิบกว่าไร่ ทิ้งไว้เปล่าๆ ถ้าแกไม่กลับมาทำ พ่อว่าจะไถและปลูกทุเรียนให้ ไม่นะครับพ่อ ผมไม่อยากไถที่ที่ปู่กับย่าสร้างมา ทั้งมะพร้าว ผลไม้ ปาล์ม ไหนจะสวนป่าอีก ปู่กับย่าปลูกไว้ทั้งนั้น ผมไม่ไถนะครับ จะเก็บไว้ เขารีบท้วงอย่างรวดเร็ว เพราะที่ดินแปลงนั้นคือความทรงจำที่เขากับปู่และย่าร่วมกันทำมาด้วยกัน จะไม่ยอมไถเพื่อปลูกทุเรียนอย่างเดียวเด็ดขาด ที่ดินแปลงของเขามีทุเรียนอยู่บ้าง แม้จะไม่ใช่แปลงทุเรียนใหญ่ทั้งแปลงเหมือนกับของพี่ชาย แต่บนที่ดินแปลงนั้นก็มีทุเรียนอยู่ด้วยหลายสิบต้นเลยทีเดียว ปลูกผสมกันหลากหลายชนิด เขาจึงคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีทุเรียนมากมาย แค่ที่มีอยู่ถ้าดูแลดีๆ ก็มีกินมีขายแล้ว แถมยังมีพืชพันธุ์ชนิดอื่นๆอีกมากมาย เขาไม่อยากทำเกษตรเชิงเดี่ยว แต่ชอบความหลากหลายและความร่มรื่นเขียวขจีบนที่ดินผืนนั้น ถ้าแกไม่อยากให้พ่อไถก็รีบกลับมาจัดการซะ มาทำให้ได้ผลประโยชน์งอกเงย วันก่อนพ่อแวะเข้าไป บ้านช่องห้องหับก็โดนปลวกแทะจนจะพังอยู่แล้ว ถ้าแกไม่กลับมา ฉันจะเอารถไปไถปลูกทุเรียนจริงๆ ผมขอเวลาสักพักนะครับพ่อ แล้วจะรีบลงไปดูว่าจะทำยังไงได้บ้าง เขารับปากบิดาก็จะโทรไปหานิราอีกครั้ง เธอไม่รับสาย เขาจึงเข้าไปดูในเฟซบุ๊ก เห็นว่าเธอเพิ่งโพสต์ภาพถ่ายชุดว่ายน้ำ พร้อมกับแคปชั่นว่า โสดอีกทีดีไหม ตามด้วยบรรดาเพื่อนๆของเธอที่เข้ามาคอมเมนต์มากมาย เขาเห็นเธอตอบคนโน้นคนนี้ว่ามาถ่ายทำงานที่พัทยา อีกสองวันจะกลับ เขาจึงทักไปที่กล่องข้อความของเธอ เธออ่านแต่ไม่ตอบ เขาจึงทิ้งข้อความไว้ว่าจะรอเธอที่บ้านอีกสามวัน อยากให้เข้ามาเคลียร์กันอีกครั้ง หากไม่มาเขาจะกลับต่างจังหวัด ทว่าผ่านไปถึงวันที่สี่ เธอก็ยังไม่กลับมา เขาจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปจัดการที่ทางของตนเอง เพราะแน่ใจแล้วว่าเธอคงไม่ใช่แค่งอน แต่เพราะอยากจะห่างกับเขาจริงๆอย่างที่บอก ชายหนุ่มขับรถมาเรื่อยๆ ยิ่งดึกถนนหนทางก็ยิ่งคดเคี้ยว หมอกหนาทึบทำให้เขาขับรถยากยิ่งขึ้น เขาพกหัวใจที่ปวดหนึบกลับมาที่นี่ ตั้งใจว่าจะมาตั้งต้นใหม่อีกครั้งบนที่ดินของตัวเอง คีรินหันไปทางแยกที่จะเลี้ยวไปบ้านของบิดา ซึ่งอาศัยอยู่กับพี่ชาย ทว่าตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทาง เขาไม่อยากกลับไปหาครอบครัวในสภาพที่จิตใจย่ำแย่แบบนี้ คืนนี้จะกลับเข้าไปดูบ้านบนที่ดินของตัวเอง ถ้าสามารถทำความสะอาดเพื่อพักอาศัยได้ เขาจะทำตั้งแต่คืนนี้เลย เพราะอย่างไรก็ตาม ความเครียดที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ ก็ทำให้เขานอนไม่หลับอยู่ดี หากจะทำงานให้เหนื่อยจนหมดแรง แล้วนอนหลับตอนเช้า ก็คงดีกว่ากลับไปหาบิดามารดา ด้วยความรู้สึกแย่ๆแบบนี้ พอผ่านทางแยกมาเพียงไม่นาน หยดน้ำหล่นมากระทบกับกระจกด้านหน้ารถดังปอแปะ เขาขับรถต่อไปอย่างระมัดระวัง เพราะเส้นทางที่คดเคี้ยว หากไม่ชำนาญอาจเกิดอันตรายได้ แม้จะจำทางได้ดี แต่ด้วยไม่ได้กลับมานาน เขาจึงไม่รู้ว่าด้านหน้ามีอันตรายหรือไม่ เพราะบางช่วงของเส้นทางยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่บ้าง ฝนเริ่มตกหนาตาขึ้น เขาลดความเร็วลดลงมากกว่าเดิม หันมองรอบข้าง แทบไม่มีรถขับตามหรือขับสวนมาเลย ราวกับถนนเส้นนี้เป็นของเขาเท่านั้น กระทั่งถึงทางเข้าไร่ เขาจึงเลี้ยวเข้าไป ชายหนุ่มมุ่นคิ้วเล็กน้อย เมื่อเห็นแสงไฟวอมแวมส่องสว่างอยู่ภายในบ้าน ราวกับมีคนอยู่ภายใน ใครน่ะ หรือพ่อมาดูไร่แล้วพักที่นี่ เขาพึมพำกับตัวเอง ชายหนุ่มจอดรถ แล้วมองเข้าไปในบ้านอย่างแปลกใจ ขณะคนที่อยู่ในบ้านตกใจตื่น เพราะเสียงฝนตกมาครู่ใหญ่แล้ว ตอนนี้รอบตัวของเธอมีแต่กะละมัง หม้อ และจานชาม ที่เอามารองน้ำฝน ซึ่งรั่วลงมาจากพื้นด้านบน คาดว่าหลังคาด้านบนคงมีรูรั่วใหญ่ทีเดียว น้ำจึงได้ไหลลงมาตรงร่องไม้กระดานชั้นบน ลงมาที่ห้องนอนของเธอพอดี เพียงฤดีตั้งใจว่าพรุ่งนี้คงต้องขึ้นไปดูสักหน่อย ว่าพอจะซ่อมแซมเองได้หรือไม่ แต่เสียงรถยนต์ที่มาจอดอยู่หน้าบ้านทำให้เธอได้แต่นั่งเงียบกริบ เธอหันมามองรอบตัว ว่าจะใช้อะไรเป็นอาวุธได้บ้าง หากคนที่เข้ามานั้นเป็นโจรผู้ร้าย เธอบ้าไปแล้วจริงๆ ที่ตัดสินใจอยู่คนเดียวในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยเช่นนี้ สองสามวันมานี้ เธอกับเพื่อนมาที่นี่ทุกวัน อาจจะมีคนรู้เห็น และรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ตามลำพัง และอาจจะอยากเข้ามาปล้น หรือทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย หญิงสาวเหงื่อแตกพลั่กไปทั้งตัว ทั้งที่อากาศรอบข้างถึงขั้นหนาวเย็น เสียงไขกุญแจ และประตูบ้านก็ถูกเปิดออก เธอได้ยินเสียงเดินมาหยุดอยู่หน้าห้องของเธอ หญิงสาวตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว เธอหยิบไดร์เป่าผมมาถือไว้ แล้วไปแอบที่บานประตู ใครอยู่ข้างในน่ะ เสียงจากข้างนอกถามมา แต่เธอไม่กล้าเอ่ยปากตอบ ได้แต่ยืนตัวเกร็ง แล้วถามตัวเองในใจว่าจะมีชีวิตรอดจากสถานการณ์นี้ไหม ชายหนุ่มที่อยู่ด้านนอกทำท่าครุ่นคิด ก่อนจะพึมพำเบาๆว่า สงสัยพ่อลืมปิดไฟก่อนกลับบ้านแน่ๆ นี่เปิดทิ้งไว้กี่วันแล้วก็ไม่รู้ เพราะหากบิดาอยู่ที่นี่ รถยนต์ของท่านก็ต้องอยู่ที่นี่ด้วย เขาจึงเอาพวงกุญแจขึ้นมาดู แล้วเลือกดอกกุญแจที่คุ้นเคย ก่อนจะไขเข้าไป เพียงแค่ผลักบานประตูเข้าไปเท่านั้น เขาก็โดนฟาดเต็มแรง โอ๊ย ชายหนุ่มร้องด้วยความตกใจ หันไปยังคนที่กำลังฟาดซ้ำลงมา แล้วกระชากวัตถุที่เธอถืออยู่ในมือ หญิงสาวทรุดลงไปนั่งตัวสั่น อย่าทำอะไรฉันเลยนะ อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันกลัว ฉันกลัวแล้ว คุณจะปล้นเอาอะไรก็เอาไปได้เลย แต่อย่าปล้นสวาทฉันเลยนะ ฉันกลัว ร่างบางนั่งกอดเข่า ตัวสั่นราวกับลูกนกที่กำลังตกใจสุดขีด บ้า ผมจะไปปล้นสวาทอะไรคุณ แล้วคุณเป็นใคร เข้ามาอยู่ในบ้านผมได้ยังไง เขาถามก่อนจะว่าต่อ อ้อ เป็นพวกไร้บ้านสินะ ที่เข้ามาอยู่ในบ้านคนอื่น ตอนเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ ใช่ละ ต้องเหมือนในข่าวแน่ๆ คุณมาอยู่นานหรือยัง เปล่า เปล่า เปล่านะคะ ฉันไม่ใช่ ไม่ใช่พวกไร้บ้าน ฉันแค่ แค่มาขอพักแค่สองสามเดือนเท่านั้นเอง ยายนภาเพื่อนของฉัน บอกให้ฉันอยู่ที่นี่ได้ คุณ คุณ คุณเป็นใครเหรอคะ เธอถาม ทั้งๆที่เขาบอกแล้วว่าเป็นเจ้าของบ้าน แต่ด้วยความตกใจ ในสมองตอนนี้จึงแทบจะไม่รับรู้อะไรอีกแล้ว ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เขาย้ำเสียงดังฟังชัด เจ้าของบ้านหลังนี้ ใช่ และเมื่อกี้คุณบอกว่าใครให้คุณเข้ามาอยู่ที่นี่นะ ยาย ยายนภา นภาธร เขาบอกว่าพี่ชายของเขาอยู่ที่กรุงเทพ คงไม่กลับมาบ้านภายในสองสามเดือนนี้หรอก ให้ฉันอยู่ได้เลย คุณ คุณคือพี่คีรินเหรอคะ เธอถามอย่างไม่อยากเชื่อ ที่จู่ๆ เขาก็กลับมาในคืนแรกที่เธอเข้ามาพักที่นี่ ทำไมไม่มาก่อนสักวัน จะได้เจอกับนภาธร เธอจะได้ไม่ต้องพบกับเขาในสภาพนี้ ใช่ ผมคีริน เดี๋ยวผมโทรหาน้องสาวผมก่อน ถ้าคุณโมเมโกหก อ้างชื่อน้องสาวผม ผมจะเอาคุณส่งตำรวจแน่ๆ เขาว่าแล้วก็ล้วงสมาร์ทโฟนในกระเป๋ากางเกง โทรหาน้องสาวทันที น้องพา ได้เอาใครมาอยู่ที่บ้านพี่หรือเปล่า เขาถามกลับไปเสียงเข้ม เมื่ออีกฝ่ายรับสาย พี่คีรินรู้ได้ยังไงคะ เสียงอีกฝ่ายดังแทรกออกมา เพราะเขาเปิดเสียงสมาร์ทโฟนให้เธอได้ยินด้วย ก็พี่อยู่ที่บ้านนี่ไง ทำไมทำอะไรถึงไม่บอกพี่ก่อน โธ่ น้องพาก็จะบอกนั่นแหละค่ะ แต่ไม่คิดว่าพี่คีรินจะกลับบ้านวันนี้นี่คะ นี่น้องพายังขับรถไม่ถึงคอนโดเลยค่ะ เพิ่งจะมาถึงบางแค และพี่คีรินนึกอะไรขึ้นมาถึงได้กลับบ้านล่ะคะ ร้อยวันพันปีไม่เห็นจะอยากกลับ เห็นพ่อบอกว่าโทรให้กลับบ้านตั้งหลายครั้งแล้ว ก็บอกว่าติดงานติดงานตลอด น้องพาก็เลยชะล่าใจ นึกว่ายังไม่กลับนี่คะ ก็เลยให้ยายฤดีพักที่บ้านนั้นก่อน แล้วนึกยังไงให้เพื่อนเป็นผู้หญิงคนเดียว มาอยู่ในบ้านร้างตามลำพัง ไม่รู้หรือไงว่ามันอันตราย ก็ยายฤดีเขาอยากอยู่ที่นั่นนี่คะ เขาไปซื้อที่ดินของน้องพา ที่ดินแปลงเล็กน่ะ น้องพาขายให้ยายฤดีไปแล้วนะคะพี่คีริน อย่าเพิ่งบอกพ่อล่ะ เดี๋ยวนภาจะหาโอกาสบอกพ่อเอง แล้วยายฤดีก็ไม่มีที่พัก ระหว่างรอเงินเดือนออก ก็เลยขอเช่าพักที่บ้านพี่คีรินก่อนสักสองสามเดือน ถ้าเก็บเงินสร้างบ้านได้จะย้ายออก น้องพาเห็นสภาพบ้านทรุดโทรมแบบนั้น ก็เลยบอกให้เขาอยู่ฟรีไปเลย แค่สองสามเดือนพี่คีรินคงยังไม่กลับ ก็ตามนั้นแหละ พี่คีรินกลับไปก็ดีแล้ว จะได้หมดห่วงสักที น้องพาฝากเพื่อนด้วยก็แล้วกัน แค่นี้นะคะ ขับรถอยู่ ว่าแล้วก็วางสายไป อ้าว นึกจะวางก็วางเฉยเลย แล้วอยู่ๆก็มาฝากกันเนี่ยนะ คีรินก้มมองสมาร์ทโฟนที่จอดับวูบลง ก็จะหันไปมองหญิงสาวที่นั่งกอดเข่าตาแป๋วอยู่ ท่ามกลางหม้อถ้วยกะละมังที่เอามารองน้ำ ซึ่งไหลลงมาจากเพดานห้อง เขากวาดตามองไปทั่วห้อง เห็นที่นอนปิกนิกอยู่ฝั่งหนึ่ง ซึ่งไม่มีน้ำหยดใส่ ส่วนด้านนอกที่เป็นห้องโถงเมื่อครู่นี้ เขาเห็นว่ามีน้ำหยดทั่วไปหมด ซึ่งเขาไม่น่าจะนอนได้ จึงเดินไปทรุดนั่งอยู่ตรงมุมหนึ่งของห้อง แล้วเราจะเอายังไงกันดี เขาถามอย่างปลงไม่ตก เมื่อต้องมาเจอกับเธอในสภาพนี้ จะไล่ออกไปก็ไม่ได้ ผู้หญิงตัวคนเดียวจะให้ไปไหนได้ตอนฝนตกๆเช่นนี้ แล้วเขาก็เช่นกัน จะออกไปไหนได้ นอกจากนั่งอยู่ตรงนี้ ในเมื่อบ้านทั้งหลัง ยังคงเต็มไปด้วยฝุ่นและรอยน้ำรั่ว และที่สำคัญก็คือ ห้องนี้เป็นห้องนอนของเขา ซึ่งตั้งใจว่าจะมาทำความสะอาดเพื่อพักอาศัย แต่เธอจับจองไปแล้ว พี่คีรินมาเหนื่อยๆ หิวไหมคะ เพียงฤดีอ้อมแอมถาม เขาเป็นพี่ชายของเพื่อน แถมยังเป็นเจ้าของบ้านอีก เธอควรจะเอาใจใส่เขาสักนิด ตอบแทนที่เขาไม่ไล่เธอออกไปจากบ้าน ไม่ ไม่หิว ตอบว่าไม่หิว แต่เมื่อนึกได้ว่ายังไม่ได้กินข้าวมื้อเย็นเลย ท้องก็ร้องขึ้นมาทันใด หญิงสาวผุดยิ้มขำขึ้นนิดนึง ก่อนจะว่า เออ เดี๋ยวฤดีไปหาอะไรมาให้กินก็แล้วกันค่ะ หญิงสาวเดินเข้าไปในครัว เสียบปลั๊กเตาไฟฟ้า นำหม้อสเตนเลสใส่น้ำตั้งบนเตา แกะห่อบะหมี่สำเร็จรูปใส่ลงไป ใส่หมูสับที่ซื้อติดตู้เย็นไว้ ตอกไข่ใส่หนึ่งใบ แล้วเทใส่ชาม นำมาให้เขากิน กินบะหมี่ไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้เช้าฤดีค่อยทำอาหารเช้าให้ค่ะ หญิงสาววางชามบะหมี่ตรงหน้าเขา พร้อมกับขวดน้ำดื่ม ตอนเธออยู่ที่บ้าน เธอก็มีหน้าที่บริการทุกคนในบ้าน จึงติดเป็นนิสัย เมื่อเห็นเขาหยิบชามบะหมี่ขึ้นกิน เธอจึงหันไปจัดที่นอน เพราะดูแล้วเขาคงไม่สามารถไปนอนที่ไหนได้ นอกจากในห้องนี้ จึงเอาผ้านวมอีกชุดหนึ่งที่เธอเพิ่งซื้อมาปูให้ ห่างจากที่นอนปิกนิกของเธอเล็กน้อย เพราะบริเวณอื่นมีน้ำหยดเต็มไปหมด อย่างน้อยก็พักผ่อนให้ผ่านคืนนี้ไปก่อน แล้วค่อยว่ากันพรุ่งนี้อีกที ว่าจะทำอย่างไรต่อไป หญิงสาวเอากระเป๋าเดินทางและหมอนมากั้นที่นอนระหว่างของเธอกับของเขาแล้วบอกว่า นี่ที่นอนพี่คีรินนะคะ ที่อื่นคงนอนไม่ได้ เพราะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะ คีรินมองที่นอนที่เธอจัดให้ก่อนจะพยักหน้า อย่างน้อยคืนนี้เขายังได้นอนพักผ่อน ส่วนพรุ่งนี้ก็คงเริ่มต้นปรับปรุงบ้านทันที เพราะคงจะทนอยู่แบบนี้ไม่ไหว ง่วงก็นอนก่อนเถอะ ไม่ต้องห่วงพี่หรอก เขาว่าแล้วก็รับประทานบะหมี่สำเร็จรูปต่อไปเงียบๆ เพียงฤดีเดินไปขยับกะละมัง เพื่อให้น้ำหยดลงมาในตำแหน่งที่ไม่กระเซ็นมากนัก ก่อนจะมานั่งบนที่นอนปิกนิกของตัวเอง มองเขาอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้สนใจเธออีก จึงเอนกายลงนอน ดึงผ้านวมมาคลุม แล้วเคลิ้มหลับไปด้วยความง่วงและความอ่อนเพลีย คีรินกินบะหมี่สำเร็จรูปเสร็จ ก็เดินเข้าไปในครัว เอาชามไปล้างที่อ่างล้างจาน ก่อนจะหันมามองข้าวของที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบ เขาเงยหน้าขึ้นไปมองด้านบน ก็เห็นน้ำหยดลงมาเล็กน้อย ก็จะเดินไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งตอนนี้ทำความสะอาดไว้อย่างดี เมื่อกลับเข้ามาในห้อง ก็เห็นว่าหญิงสาวหลับสนิทไปแล้ว เขาไม่อยากไปสนใจเธอมากนัก เพราะเธอเป็นเพื่อนของน้องสาว ก็คงไม่ต่างจากน้องสาวของเขาเหมือนกัน มันเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ที่เด็กสาวรุ่นนี้จะมาซื้อที่ดินอยู่ต่างจังหวัด และกล้าจะมาอาศัยอยู่ในบ้านร้างตามลำพัง แต่เพราะเขาเองก็ง่วงเหมือนกัน ความสงสัยเรื่องของเธอจึงเก็บเอาไว้ถามวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน คีรินเอนกายลงบนที่นอน แล้วหลับลงทันทีที่หัวถึงหมอน ลืมคิดถึงความเศร้าโศกที่ผ่านมาของตัวเองเสียสนิท ค่ะจบบทที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้พระเอกนางเอกก็ได้เจอกันแล้ว สถานการณ์ในการเจอกันก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึง แล้วต่อไปก็มาฟังกันต่อนะคะว่าเช้าวันต่อไปของทั้งคู่จะเป็นยังไง ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนิยายเรื่องนี้ที่มีเล่มกระดาษขายสามารถทักไปสั่งซื้อได้ที่เพจทิพย์ทิวานะคะ แล้วก็ในส่วนของ อีบุ๊ก ก็มีขายที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม และ ไฮเทค ดอท คอม นะคะ รวมทั้งนิยายเสียงด้วย สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ